บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกประจำวันที่ 6 เดือนมิถุนายนปี 2565 ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่โครเอเชียเจอกับฝรั่งเศสสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 01.45 น.อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลัง5นัดล่าสุดของแต่ละทีมก่อนนะครับ ทางด้านโครเอเชียชนะไป3เสมอ1แพ้1ส่วนทางด้านฝรั่งเศสชนะไป4เสมอ0แพ้1ส่วนทางด้านสถิติการพบกันทั้งหมดก็พบกันทั้งหมดอยู่ที่6นัดทางด้านโครเอเชียชนะไป3นัดส่วนทางด้านฝรั่งเศสชนะไป2นัดแล้วก็เสมอกันอยู่ที่1นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านโครเอเชียภายใต้การนำทัพของกุนซือสลัตโกดาลิสก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านแพ้กับออสเตรเลียไปด้วยสกอร์ 3-0 ในรายการเนชั่นลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็สมบูรณ์เพราะว่าไม่มีรายงานตัวเจ็บมาจากเกมแรกเพียงแต่อาจจะมีการปรับทัพจากชุดก่อนที่แพ้มาแบบหมดรูปอย่างแน่นอนทางด้านโครเอเชียแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยจะวางโดมินิกลิวาโควิดลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะมีโยโกกาดิโอนกับดูเยชเลตาชาแล้วก็โดมากอยวิดาลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านโยชิปยูราโนวิชกับลูก้าโมลิสแล้วก็มาเชโลโบโชวิชและมาเตโอโควาซิสและบอนาบาริซิสคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและก็จะให้โยชิปเบคาโลกับอันเดคามาริสลงยืนคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ส่วนฝั่งทางด้านของทางฝรั่งเศสภายใต้การนำทัพของกุนซือดิดิเย่เดชองก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านแพ้กับเดนมาร์กไปด้วยสกอร์ 2-1 ในรายการเนชั่นลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานราฟาเอลวารานตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมแรกจนต้องส่งตัวกลับและได้มีการเรียกตัวของทางฮิปมาโกนาเต้ตำแหน่งกองหลังจากสโมสรลิเวอร์พูลเข้ามาติดทีมแทนแต่คาดว่าทางเจ้าตัวยังไม่น่ามีส่วนร่วมกับเกมนี้ทางด้านฝรั่งเศสแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 โดยจะวางอูโกโยลิสลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้เปสเนลคิมเบมเบ้กับวิลเลียมชาลิบาแล้วก็ลูคัสแอนนอกเดสลงทำหน้าที่และส่วนทางด้านของทางเบนมามินปาวากับอาเดียงราบิโอนแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้และทีโอแอนนอกเดสคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและก็จะให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู่กับวิชามเบนเยดแดและคิเลียนเอ็มปาเป้ลงทำหน้าที่เป็น3ประสานแดนหน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทั้ง2ทีมนะครับแพ้กับทีมรองบอลมาด้วยกันทั้งคู่จึงทำให้การลุ้นเข้ารอบรองเจออุปสรรคแน่นอนและคาดว่าจะมีทีมใดทีมหนึ่งที่อาจจะเป็นฝ่ายอกหักหมดลุ้นเข้ารอบทันทีหลังจากจบจากเกมนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นทางด้านโครเอเชียที่ศักยภาพทีมด้อยลงไปจากเดิมมากจะได้รับสิทธินั้นไปด้วยแนวรับที่ยังคงมีปัญหาแถมต้องมาเจอทีมแชมป์เก่าที่เลือดกำลังออกตาและด้วยทีเด็ดที่เด็ดขาดในแนวรุกไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือความดุดันนั้นก็มากกว่าดูแล้วโอกาสที่ทางด้านฝรั่งเศสมีลุ้นเก็บชัยชนะเพื่อลุ้นไปต่อเกมที่เหลือมีสูงด้วยจากเรทราคาที่เปิดมาจึงน่าอยู่ต่อฝั่งทีมเยือนเอาไว้ก่อน สำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านฝรั่งเศสต่อครึ่งลูกฟันธงฝรั่งเศสชนะ 2-1 ความมั่นใจอยู่ที่ 90% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างคู่โครเอเชียเจอกับฝรั่งเศสสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 01.45 น.ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไปบาดตูดใครก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย ถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอลกระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม